บริษัท SANKO DIECASTING ประเทศไทยจำกัดมหาชน ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับผลิตชิ้นส่วนอลูมิเนียมและสังกะสี ฉีดขึ้นรูปด้วยแม่พิมพ์ ฉีดหล่อความดันสูง ให้แก่ลูกค้าในอุตสาหกรรมรถยนต์ อุตสาหกรรมรถจักรยานยนต์ อุตสาหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้า และอุตสาหกรรมเครื่องจักรกลเกษตร บริษัทเริ่มต้นธุรกิจด้วยทุนจดทะเบียน 11.5 ล้านบาท โดยมีฐานการผลิตอยู่ที่นิคมอุตสาหกรรมโรจนะ จังหวัดระยองและได้มีการเติบโตทางธุรกิจมาอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันมีทุนจดทะเบียนอยู่ที่ 113 ล้านบาท ด้วยวิสัยทัศน์ที่มุ่งมั่นจะบริหารงานและผลิตสินค้าภายใต้หลักธรรมาภิบาล เพื่อความเป็นธรรม ความโปร่งใส ต่อผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย สังคม และสิ่งแวดล้อม และภารกิจหลักที่จะเป็นผู้ผลิตสินค้าที่ได้มาตรฐานเพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่ดีมีคุณภาพ เพื่อสร้างความพึงพอใจสูงสุดให้กับลูกค้า ด้วยประสบการณ์จากรุ่นสู่รุ่น เป็นเวลากว่า 60 ปี ของทีมผู้บริหารจากประเทศญี่ปุ่น ที่มีการถ่ายทอดมายังผู้บริหารและพนักงานในปัจจุบัน ทำให้บริษัทมีความเชี่ยวชาญ และมีความเข้าใจในกระบวนการผลิตเป็นอย่างดี
現在、おかげさまで当社はタイにいらっしゃる日系の会社様、または外資系の会社様、さらには、外国のお客様というようなことでかなり、ご愛顧をいただいております。タイに来ましたきっかけは日本の弊社の親会社であります参考ダイカスト工業が、いず様の自動車の部品を作らせていただいておりまして、これをいず様のご依頼で技術援助をタイへいたしまして、ローカライズとしたのがきっかけでございます。
บริษัทเน้นการผลิตชิ้นส่วนอลูมิเนียมฉีดขึ้นรูป และชิ้นส่วนสังกะสีฉีดขึ้นรูปตามคำสั่งซื้อของลูกค้า ผลิตภัณฑ์ของบริษัทสามารถแบ่งได้คือ กลุ่มผลิตภัณฑ์ประเภทชิ้นส่วนรถยนต์ กลุ่มผลิตภัณฑ์ประเภทชิ้นส่วนรถจักรยานยนต์ กลุ่มผลิตภัณฑ์ชิ้นส่วนอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า กลุ่มผลิตภัณฑ์ชิ้นส่วนเครื่องจักรกลเกษตร และอื่นๆ ภายใต้กระบวนการผลิตที่เริ่มตั้งแต่การคัดเลือกสรรและจัดเตรียมวัตถุดิบ การวางแผนและการออกแบบแม่พิมพ์ที่มีประสิทธิภาพ การฉีดขึ้นรูปผลิตภัณฑ์ การตรวจสอบคุณภาพชิ้นงานขึ้นรูป การตกแต่งชิ้นงาน การตรวจสอบคุณภาพชิ้นงาน การกลึง เจาะ และการเจียผิวด้วยเครื่องจักร การตรวจสอบคุณภาพชิ้นงานที่ผลิตเสร็จ การบรรจุหีบห่อ ปัจจัยที่ทำให้บริษัทประสบความสำเร็จและมีการเติบโตมาอย่างต่อเนื่อง เป็นผลสืบเนื่องมาจากการที่บริษัทได้วางกลยุทธ์ในการบริหารจัดการได้อย่างครบถ้วน และมีการกำหนดเป้าหมายไว้อย่างเป็นรูปธรรมชัดเจน เริ่มตั้งแต่จุดเด่นในด้านการออกแบบและการพัฒนาผลิตภัณฑ์ เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้แก่สินค้าของบริษัท โดยเฉพาะทางด้านการออกแบบแม่พิมพ์ บริษัทยังออกแบบสายการผลิตให้สามารถปรับเปลี่ยนชิ้นงานที่ผลิตได้ค่อนข้างรวดเร็วและไม่ยุ่งยากทำให้บริษัทสามารถผลิตชิ้นงานได้หลากหลาย และสามารถรองรับลูกค้าในหลากหลายอุตสาหกรรม และการพัฒนาบุคลากร ซึ่งถือเป็นอีกปัจจัยในการสนับสนุนความสำเร็จขององค์กร รวมไปถึงมาตรฐานและความเชี่ยวชาญในอุตสาหกรรม ทั้งในระดับประเทศและในระดับสากล ที่สะท้อนให้เห็นผ่านทางการได้รับการรับรองคุณภาพและรางวัลต่างๆ นอกจากนี้การจัดส่งผลิตภัณฑ์ตรงต่อเวลายังถือเป็นหัวใจสำคัญในการดำเนินธุรกิจด้วยเช่นกัน และการสร้างความสัมพันธ์อันดีกับลูกค้า เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าว่าจะได้รับบริการที่ดีมีคุณภาพตามที่ต้องการ ทั้งหมดนี้เพื่อให้ลูกค้ามีความพึงพอใจอย่างสูงสุด และเพื่อให้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทสามารถแข่งขันได้ทั้งในระดับประเทศและในระดับนานาชาติ โดยลูกค้าของบริษัทสามารถจำแนกได้เป็น 3 กลุ่มอุตสาหกรรมหลักได้แก่ อุตสาหกรรมยานยนต์ อุตสาหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้า และอุตสาหกรรมอื่นๆ เช่น เครื่องจักรทางการเกษตร ในอุตสาหกรรมยานยนต์ กลุ่มลูกค้าของบริษัทจะเป็นบริษัทผู้ผลิตชิ้นส่วนลำดับที่ 1 หรือ First Tier ซึ่งมีฐานประกอบการในประเทศเป็นหลัก
จากปัจจัยทั้งหมดนี้ทำให้เราเลือกบริษัท SANKO DIECASTING เป็นผู้ผลิตชิ้นส่วนให้กับเรา
ทั้งหมดนี้จึงทำให้ได้รับความเชื่อมั่นและความไว้วางใจจากลูกค้า ทำให้บริษัทเติบโตอย่างยั่งยืนมาจนถึงทุกวันนี้ การดำเนินธุรกิจของบริษัทไม่ได้มุ่งเน้นความสำเร็จเพียงด้านธุรกิจเท่านั้น บริษัทยังตระหนักถึงการดำเนินงานเพื่อสิ่งแวดล้อมและสังคม โดยเฉพาะการให้ความสำคัญกับผลกระทบด้านมลพิษและมลภาวะที่เกิดจากกระบวนการผลิต เพื่อมุ่งเน้นการจัดการเรื่องสิ่งแวดล้อมให้มีประสิทธิภาพสูงสุด รวมถึงการให้ความใส่ใจในการดูแลชุมชนที่อยู่ใกล้เคียงโรงงาน เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในฐานะที่บริษัทเป็นส่วนหนึ่งของชุมชน จากการที่ประเทศไทยเป็นฐานการผลิตที่สำคัญในภูมิภาคของค่ายรถชั้นนำของโลก และจากการเติบโตของอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ที่จัดอยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรมที่มีศักยภาพ รวมถึงการที่ประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรมแห่งหนึ่งที่สำคัญของโลก บริษัทจึงต้องการขยายฐานลูกค้าและขยายกำลังการผลิตเพื่อรองรับความต้องการและการขยายตัวของอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องในอนาคต และได้วางเป้าหมายในการดำเนินธุรกิจเพื่อขยายฐานลูกค้าไปยังธุรกิจในอุตสาหกรรมอื่นเพิ่มเติม เพื่อเป็นการกระจายความเสี่ยงและรองรับการเติบโตในภายภาคหน้าด้วยประสบการณ์อันยาวนาน ด้วยความพร้อมและศักยภาพในการเติบโตของบริษัท ด้วยความร่วมมือร่วมใจของพนักงาน และด้วยความไว้วางใจที่ได้รับจากลูกค้ามาโดยตลอด บริษัทพร้อมแล้วที่จะเข้าไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ MAI เพื่อเปิดโอกาสให้มหาชนได้เข้ามาเป็นเจ้าของร่วมกันบริษัทซังโกะไดคาสติ้งประเทศไทยจำกัดมหาชน ผู้ผลิตชิ้นส่วนอลูมิเนียมหล่อขึ้นรูป และชิ้นส่วนสังกะสีหล่อขึ้นรูปที่มีคุณภาพตามมาตรฐานระดับสากล We deliver the best for your satisfaction.